สวัสดีค่ะ มาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้มีเมนูกระเพราหมูกรอบสูตรเด็ด มาทำด้วยกันเลยค่ะ วิธีทำหมูกรอบสูตรง่ายที่สุดในโลกแม่ผึ้งได้ทำคลิปไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในครัวแม่ผึ้งได้เลยนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือหมูกรอบหนังฟูแสนอร่อยนี่แหละค่ะ ตามมาด้วยใบกะเพราหอมๆ วันนี้แม่ผึ้งจะใส่แครอทลงไปด้วยช่วยเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมสับค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ซอสผัดกะเพราสำหรับหนึ่งจาน สูตรตามนี้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมสับค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดระดับไหนก็สามารถใส่พริกเพิ่มเติมได้ เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะ ก็ใส่ผักแครอทลงไปด้วย ตามด้วยหมูกรอบที่เราได้หั่นเอาไว้ วิธีทำหมูกรอบสูตรง่ายที่สุดในโลกดูได้ในครัวแม่ผึ้งเลยนะคะ ใส่ซอสผัดกะเพราลงไปได้เลย กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะตอนนี้ ตามด้วยใบกะเพราใส่เยอะก็ยิ่งหอมนะคะ กะเพราหมูกรอบคำโตๆหอมฉ่ำเด้งน่าทานมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง ทุกท่านมาลองทำทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมมากดติดตามครัวแม่ผึ้ง รับชมเมนูอาหารอร่อยพร้อมกับสาระดีๆได้ทุกวันเลยค่ะ